อุ้ยนี่เธอผมเธอสวยมากเลยเธอไปทำผมมาจากร้านไหนหรอ อ๋ออยู่แถวนั้นน่ะไปด้วยกันไหม ไปไป จับมือกันเอาแมวจับผม
อือหือวีว่า แหมวันนี้แต่งตัวเองกับบาร์บี้ชนะ
สงสัยเขาจะอินหนักไปหน่อยมั้งเพราะว่าเพิ่งไปดูบาร์บี้ที่โรงมา
อืมก็หนูชอบบาร์บี้นี่คะอีกอย่างโตขึ้นไปอ่ะหนูจะเป็นบาร์บี้
โอ้ยจ้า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 
ไหนๆก็ไหนๆแล้วงั้นพี่ๆเปิดบาร์บี้ให้หนูดูอีกรอบได้ไหมคะ
โห ดูอีกแล้ววีว่าเมื่อวานก็เพิ่งดูเอง
อ๋อก็เมื่อวานเนี้ยเราดูบาร์บี้เรื่องโรงเรียนเจ้าหญิงแต่วันนี้หนูอยากดูบาร์บี้เรื่องเจ้าหญิงนางเงือก
โอ้ยเรื่องนี้ก็ดูไปแล้วนี่จะดูอีกเหรอ
ดูตั้งหลายรอบแล้วนะ
แค่ไม่กี่รอบเองนะคะสิบรอบเอง
โอ้ย ตามใจจะดูก็ดูแต่พี่ว่าไม่ดูด้วยแล้วพี่นะจำได้ทุกตอนทุกวินาทีแล้วเขาจะทำอะไรบ้าง
ทุกเรื่องโยนว่าดูแล้วไปยังไงได้
อืมทำกันบ้านแล้ว
ดูคนเดียวก็ได้เพราะว่าหนูคือ คือบาร์บี้
ด้วยพลังที่มีในตัวข้าซึ่งหาผู้ใดเสมอเหมือนข้าขอมอบมงกุฎแด่เจ้าหญิงคูด้าผู้ครอง
One hour later.
กฎแห่งเจ็ดคาบสมุทร
เซิร์ฟสเก็ตว่า หืมพี่วาวนั่นกล่องอะไรอ่ะ
ไหน เฮ้ยแม่สั่งของมาเหรอดูดิกล่องโคตรใหญ่เลยอ่ะ
ไปดูกัน
แม่สั่งอะไรมา
เฮ้ย วีว่า นี่หนูหนูก็ไปทำอะไรในกล่องอ่ะ
โอ้นั่นดินี่วีว่าทำอะไรเนี่ย นะ พูดแล้วก็ไม่พูดด้วยไม่ตอบด้วย
เออเล่นอะไรของหนูเนี่ยฮะอืม เจ้าแบบนี้ใช่ไหมพูดด้วยก็ไม่พูด
อืมอย่างนี้ต้องเจอ นี่เป็นไงล่ะเจ็บใช่ไหมล่ะ
อ่ะอ่ะได้ได้ยังนิ่งได้ เขาลองว่า
ได้ได้ได้
เฮ้ย
เฮ้ยว้า เขาก็แบบนี้มันไม่น่าใช่แล้วนะ
โอ้นั่นดิถ้าเป็นถ้าเกิดเป็นวิว่าจริงๆอ่ะป่านนี้ลองบ้านแตกแล้วมันโดนแล้วแกล้งขนาดเนี้ย
อย่า อย่า อย่าอย่าบอกนะว่าพี่ว่ากลายเป็นบาร์บี้จริงๆอ่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไงดีอะวะ
เฮ้ย เออเออ งั้นงั้นตอน นี้พวกเราสองคนช่วยพาน้องเข้าบ้านก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยคิด
ไปพี่บ้านไปเข้าบ้าน เอ้า เฮ้ยทำไมน้องไม่ไปอ่ะ
ไม่ขยับเลยอะช่วยกัน
หนึ่งสอง
ยังไม่รู้แหละยกไปทั้งกล่องนี้เลยหนึ่งสองสาม
โอ้บาร์บี้อะไรเนี่ยโคตรหนักเลย
จริง โอ้ยแล้วทีนี้เราจะพาน้องออกมาจากกล่องนี้ยังไงเนี่ย
เออนั่นดิ
ลองดูดิ
เฮ้ยเปิดได้นี่
เอ้า โอ้โห แล้วเมื่อกี้จะยกทำไมกันตั้งนานเนี่ย พาน้องออกมาแล้วช่วยยกนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ เดินได้ด้วยเหรอเนี่ย
เจ๋งอ่ะ
ทำอะไรได้อีกอ่ะ เฮ้ย
สุดยอดให้เขารู้บ้างเขารู้บ้าง
กระพริบตาได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
ได้ปะ โอ้
เท่ไปด้วย
เฮ้ยงั้นก็แปลว่าวีว่าเป็นบาร์บี้รุ่นข้อต่อดิ
โอ้เท่เข้าไปใหญ่เลยอ่ะ
ในเมื่อวีว่ากลายเป็นบาร์บี้แบบนี้แล้วอืม
อย่างนี้ก็สนุกแล้วสิ
อืมในเมื่อวีว่ากลายเป็นบาร์บี้แล้วอย่างนี้พวกเราสองคนก็ต้องแต่งตัวให้บาร์บี้หน่อยนะสิ
จัดไป
โอ้ย สุดยอดชุดนี้ก็รอดจ้า
เลิศเกิน
อย่างนี้ต้องถ่ายรูปไปลงไอจีแล้ว
เอาเลยเซลฟี่เซลฟี่
อด
เร็ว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 
อืม หนึ่งสองสาม เอ้ยเอาเอาให้เห็นบาร์บี้ หนึ่งสอง ไปชุดต่อไป
เริ่มสนุกแล้วอ่ะ
ชุดนี้ชุดนี้
ไป มา
อืม มาหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ชุดนี้ก็เลิศอย่างกับบาร์บี้ rockstar ในการ์ตูนอย่างนั้นน่ะ
อุ้ยสวยอ่ะอยากใส่แบบนี้บ้างเลยอ่ะ
หลุดออกมาจากการ์ตูนสุดยอดอุ้ยอันนี้ก็ต้องเซลฟี่
เร็ว
สักรูปหนึ่ง นะ หนึ่งสองสาม นี่
นี่ด้วย
อุ้ยอย่างนี้ต้องชุดต่อไป
เอาแบบเลิศ
อ่า ทีนี้ต้องเป็นแบบว่าบาร์บี้โรงเรียนเจ้าหญิงบ้างละ หนึ่งสองสาม โอ้ย ชุดนี้ยังกะโรงเรียนเจ้าหญิงมาเองอะ
อุ้ยหรือว่าเป็นแบรนด์ปะเนี่ย โอ้
โอ้ย
ย
หืมมีบาร์บี้เป็นของตัวเองแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย จะจับแต่งตัวกี่ชุดก็ได้ตามที่เราต้องการ
อืม ใช่นี่ถ้าเกิดเป็นวีว่านะโอ้ยป่านนี้ลองปีใจแต่รู้ชุดแรกอะมั้งน่ะ
โอ้จริงอย่างนี้ต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอีก
อืม เออ
พี่วาวจับหันหน้ามาหน่อยเร็ว
อืมเออตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้ว
เออ หนึ่งสองสาม
One hour later.
โอ้ อากาศดีดีลมก็เย็นน่ะได้พาว่าออกมาเดินเล่นด้วย อืม
ใช่หรอแน่ใจวะนะว่าเนี่ยคือน้องอ่ะดูดิอย่างกับตุ๊กตาไม่มีชีวิตแน่
หืมพี่วาวอะไรเนี่ยอย่ามาขัดได้ไหม
อ่าแล้วแต่
ไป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 ว่ามาแล้ว วันนี้ดูไม่ค่อยเป็นคนออกกำลังกายเลยเนี่ยอ้าวพี่คะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับน้องๆอ่าเฮ้ยทำไมวันนี้น้องแต่งตัวสวยจังเลยครับอย่าบอกนะว่าไปงานแฟนซีหรือเปล่าอ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อืมใช่ อาใช่
วันนี้พวกหนูเพิ่งพาน้องไปประกวดคอนเทมา
ใช่ค่ะ
คอสเพลย์อ๋อ ไม่แต่ทำไมน้องดูแปลกๆจังเลยอะครับเป็นไรหรือเปล่าฮะ
น้องปกติปกติมากเลยค่ะไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ
อ๋อใช่ค่ะเนี่ยเนี่ย นี่ค่ะเห็นไหม
เอองั้นพวกเราขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย
โอเคครับ ครับน่ารักดีฮะบ๊ายบายเจอกันครับ ปกติจริงวะนะ
เอ้ยลมเย็นจริงๆ
เออว่าวีว่าเขาเริ่มอยู่แล้วอะเราหาที่นั่งกินขนมกันดีป่ะ
อืมก็ดีอ่ะเขาก็เริ่มเมื่อยแล้วเหมือนกันอืมนั่งงี้แล้วกัน
โอเคไป
เอ้า ไม่นั่งเหรอวีว่า
หืมว่าน้องกลายเป็นบาร์บี้แล้วไม่ใช่คนน้องคงจะนั่งเองไม่ได้หรอกมั้งน่าจะต้องช่วยน้องนั่งอ่ะ
โอ้ ก็จริงลืม อืม
อ่ะ
อืมอืม โอเค
อืมโอเค
อืมกินขนมดีกว่าไหนเอาอะไรมาบ้างอ่าให้ของพี่ต้องห่อนี้
ไหน นี่ ต้องอันนี้
อ่ะ อืมวีว่าไม่กินเหรอไม่มาพี่แกะให้เฮ้ยไงขนมของโปรดวีว่าเลยนะเนี่ย
อืม อืมใช่
อืมอ่ะมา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 เอามือมา อืม นี่ อืม อืม
อืมอร่อย
อืมอร่อยอ่ะ
ทำไมไม่กินหรอวีว่านี่ของโปรดเลยนะ
อืมนั่นดิปกติกินไม่เหลือเนี่ย
อืม อืมสงสัยอยากให้ป้อ
อ๋อ
นเอาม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 าเดี๋ยวพี่วาป้อนก็ได้อ่ะอุตส่าห์เสียสละชิ้นนึงเลยเนี่ยอ่ะ อ่ะอาปาก อึ๊บ
อืม
อืม เอ้า ทำไมไม่เคี้ยวอ่ะ วีว่าไม่กินหรอ
อ๋อนี่ว่า
โอ้โห
ก็น้องอ่ะกลายเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ไปแล้วไง น้องจะเป็นคนเดิมได้ยังไงล่ะคงไม่มาแย่งขนมเราเหมือนเดิมหรอก
โอ้โหถ้าเกิดเป็นวีว่าคนเดิมอยู่นะป่านเนี้ยแย่งพวกเรากินหมดห่อไปแล้ว
อืมทำใจซะเถอะน้องไม่ใช่คนเดิมแล้ว
พี่เอาออกให้ก็ได้ อืม ไปไปเดินเล่นต่อดีกว่า
อืมไปไปไป
ไป
ซูชิกลับบ้าน เฮ้ยซูชิ
พี่วาว มา อย่ามายุ่งแล้วหมา น่ากลัวหมา
เฮ้ยอย่านะกลัวนะกลัว นี่ฝันแล้วเนี่ย แต่ถ้าเป็นฝันจริงๆงั้น เราก็อดเป็นบาร์บี้แล้วอะสิ เศร้าจัง
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ